โอเคไหมครับ โอเคไหม แป๊บนึง คุณจ๋าครับวันนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามาถึง
ค่ะ มาถึงว่าใช่ก็ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็จัดอีเวนต์ไปเยอะมากเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ
แล้วก็ เกี่ยวข้องกับอีเวนต์ที่อยุธยาด้วยโปรโมทที่กรุงเทพด้วย แล้วก็มาถึงพัทยา ครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราได้ ทำ หลากหลายมาก แล้วก็วันนี้จ๋าก็คิดว่า น้องเด็กๆทุกคนที่มาประกวดจากทั่วโลกเนี่ย เขาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วแหละในการที่จะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวเราด้วย แล้วก็เป็น คนที่มีความพยายาม แล้วก็มีความหลากหลายมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราได้จากนางงามทั้ง 22 ประเทศก็คือ ความแตกต่างในแต่ละประเทศในเรื่องของความยอมรับในด้านสังคมในด้านกฎหมาย เราก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยยังขาดและยังต้องการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเท่าเทียมมาเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็มันไม่ใช่แค่ entertainment อย่างเดียว สิ่งที่เราได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบ จะทำไงให้เรา ปรับตัวเองให้ทำให้ทุกคนในประเทศมีความสุขได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือน minority อะไรเงี้ยค่ะ
คุณจ๋าครับเมื่อกี้หลังจากไปสัมภาษณ์หลังเวทีมา มีหลายประเทศที่นำแฟนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีหลายคนอุ้ยทำไมแบบว่าประเทศนู้นเปิดเสรีแล้วยังเหลือประเทศไทยอยากให้จ๋าฝาก
ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่ก็ คือประเทศยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะพ่อแม่จะไม่ค่อยยอมรับ ส่วนใหญ่เขาก็จะถูกเขาเรียกอะไรถูกให้ออกจากครอบครัว แต่เขาก็จะแบบสามารถสู้ชีวิตมาได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เราได้เห็นนะก็คือ บางประเทศก็เปลี่ยนคำนำหน้าได้ บางประเทศเนี่ยไม่ต้องแปลงเพศก็เปลี่ยนคำนำหน้าได้ แล้วก็บางประเทศอยากจะแปลงเพศก็มี consult ในการที่จะให้ความเข้าใจก่อน แล้วก็ดูในเรื่องของจิตใจก่อน แล้วก็แปลงเพศให้ฟรี บางประเทศเนี่ยไม่แค่แปลงเพศนะ ทำเขาเรียกอะไร face reconstruction ให้ฟรี เนื่องจากว่าอยากให้ ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงเนี่ยนะวันนี้สิ่งที่เรามองก็คือว่า เอ๊ะแล้วเรา อย่างประเทศไทยเนี่ยเราควรจะให้โอกาสเขาเหล่านั้นยังไงบ้าง อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เราอยากให้เห็นก็เนื่องจากว่า เด็กส่วนใหญ่ถูกให้ออกจากครอบครัว แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับความรักจากตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีคลินิกเด็ก มีโรงเรียนที่รับความเข้าใจในเรื่องของ diversity มีการสอนให้กับครู และ คนที่มาดูแลในโรงเรียนต่างๆเนี่ยว่าเราจะดูแลเด็กที่มีความหลากหลายทางเพศยังไง แล้วก็ให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนลงไปอีกที่เราเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องผลักดันมากขึ้นว่าความเข้าใจเนี้ยมันจะต้องอยู่ในโรงเรียนไทยด้วย ไม่ใช่แค่ international school แล้วก็โรงเรียนไทยก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้อะค่ะ
เห็นคุณจ๋ามาเป็นกระบอกเสียงไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์รายการต่างๆหรือว่าเคยให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆเวลาพูดถึง
ค่ะ
LGBTQ อะไรเงี้ยคุณจ๋าก็จะมี แบบร้องไห้บ้างอย่างเงี้ยค่ะคุณจ๋าคิดว่าคุณจ๋าต้องเป็นกระบอกเสียงนะเท่าไหร่ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง
จริงๆอะจ๋าก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดอะพวกเราเองเราจะต้องหันมาเป็น คนมาร่วมกันเป็นกระบอกเสียงอีกอันนึงอะเราต้องเอาสาระเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การทำงาน อะไรต่างๆเป็น entertainment มันเพื่อให้คนอื่นน่ะมาเข้าใจเราเพิ่มขึ้น แต่ว่าLGBTQ ต้องเข้าใจว่าตัวเองต้องมีสิทธิ์อะไรก่อน แล้วก็ เราจะต้องไม่ไปมองในเรื่องของแบบ อะไรที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำคืออะไรก็คือ เราต้องเป็นช่วยกันเป็นกระบอกเสียงที่ถูกต้อง และอีกอันหนึ่งคือใครก็ตามที่สามารถเป็น spokesperson หรือว่ามีแพลตฟอร์มในการที่จะพูดได้แล้วเนี่ยน่าจะช่วยที่จะทำเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราได้มากอย่างคนใน LGBT นี่เป็นกระบอกเสียงเยอะมาก แต่เราจะทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรมในเรื่องของเชิงนโยบาย เชิง สวัสดิการของรัฐในการที่จะทำให้ LGBTQ รู้สึกเขาเรียกอะไรสบายดีในการที่จะใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ถูกdiscriminate ไม่ในเชิงสายตาในเชิงอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะต้องลงรากลึกไปในเรื่องของวัฒนธรรมและวิธีคิดอะไรอย่างงี้ด้วย
ถ้าถามคุณจ๋านิดหนึ่งวันนี้คนที่มง Inter Queen เนี่ย
ค่ะ
ต้องมีความพร้อมยังไงบ้างด้านไหนบ้างคุณจ๋าอยากจะเห็น
สวยเนี่ยสวยเยอะมากค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะแต่ว่าเขาต้องเป็นคนที่เป็นกระบอกเสียงให้กับLGBTQ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ด้านนี้ แล้วรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร มันต้องมี how to ด้วย แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า มันก็เป็นหน้าที่ที่ยาก แต่ว่าทุกคนทำได้ แล้วว่าวันนี้ ใครก็ตามก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า
เป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการง่ายแล้วแหละว่า
ค่ะ
จริงๆเทคโนโลยีหรือดิจิตอลก็เปิดโอกาส หลังจากที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ไปแล้วอะไรมันก็เปิดโอกาสให้เราทำงานง่ายขึ้น
ค่ะเปิด อย่างนี้มีสิทธิ์ไหมคะที่กวางจะได้มงห้า Miss the Queen ปีนี้เพราะว่าแฟนๆชาวไทยรอนานมากครับคุณจ๋า
คือ จะบอกว่าสวยเนี่ยเขาก็สวยอยู่แล้วนะ แต่ว่ามีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ก็ต้องดูลุ้นรอบลึกๆนะคะ เพราะว่าจริงๆเราจะเดาคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าใครจะมาเป็นตัวเก่งบางทีก็มามืดก็เข้ามาเพราะฉะนั้นในความเป็นคนที่จัดงานอะเราเอาใจช่วยทั้ง 22 ประเทศ แล้วเราก็อยากให้ทั้ง 22 ประเทศมี แสดงออกถึงศักยภาพที่เต็มที่บนเวทีนี้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าแต่ละคนน่ะมีของดี อะไรกันบ้าง แต่ว่าในที่สุดมันต้องเอามางัดกันมาโชว์กัน ใน
ปีนี้
เวลาเนี้ยช่วง 2 ชั่วโมงสุดท้าย
ปีนี้จะเอาอะไรมาวัดกันบ้างครับงัดกันที่จะตัดว่าใครมงไม่มง
จ๋าคิดว่ามันเป็นเรื่องของความพร้อมนะ ความมั่นใจในการที่จะแบบแสดงออก performance ส่วนใหญ่ก็จะเก่งกันหมดแล้วนะ แต่คำถามเนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หนักหนักใจที่สุด การใช้ภาษาอังกฤษหรือ การตอบแบบมีนัยสำคัญนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่สุด
อ่า
แล้วก็ Miss International Queen สิ่งที่ต่างจากทั้งหมดก็คือ คุณต้อง very charming ในการที่จะสร้างให้คนมาให้ความสนใจเขา แล้วเราจะได้เป็นคนที่มีกระบอกเสียงได้ค่ะ
ขออนุญาตถามคุณจ๋าอีกเรื่องหนึ่งค่ะลูกสาวแต่งงานแล้วค่ะพี่ปอยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาหายไปเลยไงคะเนี่ยค่ะ นางก็ไม่มาแล้วค่ะ นางก็ต้องอยู่ภูเก็ต แล้วก็นางก็บอกว่าขอตัว เพราะว่า queen ต่างๆ เนี่ยมาช่วยเราเยอะมาก เราก็ยินดีที่ให้น้องมีความสุขนะคะ แล้วก็
ในวันงานคือเขาเปรียบคุณจ๋าเป็นแม่อีกคนหนึ่งเลยวันนั้นมีการพูดร้องไห้ด้วยค่ะคุณจ๋ารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ จ๋าก็ร้องไห้ เพราะว่าจ๋าตอนที่ จ๋าเปิดเวที Miss International Queen ปีแรกอะจ๋าก็ไม่คิดว่าเขาจะได้ที่หนึ่ง เนื่องจากว่าในการเป็นคนจัดอะจ๋าก็ไม่อยากให้ประเทศไทยได้หรอก เพราะจ๋ากลัวว่า ปีที่สองอะจ๋าก็จะต้องไม่มีใครมาแน่ๆเลย แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าพอเรามองกลับไปอะ เราทำถูกแล้ว เพราะว่าเราอะ ให้เป็นคะแนนดิบจริง ๆ ที่ว่าใครจะได้มันก็คือเขาต้องสมมงอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็คิดว่าเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเขาไม่ได้ทำให้ทุกๆคนผิดหวังอะ แต่วันนั้นจะมาวันนี้มันเหมือนเราโตมาด้วยกัน แล้วเราก็ เหมือนเรารักทุกคนนะเหมือนเป็นคนในครอบครัวไม่ใช่แค่ปอยนะทุกประเทศอะถามได้เลยมันเป็นความรักที่เราพูดไม่ได้ว่าอยู่ดีๆจ๋าก็มีเพื่อนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยจะไปประเทศไหนเพื่อนเพื่อนก็แบบ เต็มที่กับเราอะไรเงี้ยเนี่ยน่ะเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้ทำงานนี้เราได้ทำงาน Miss International Queen แล้วเราดีใจว่า จน 17 ปีเนี่ยเรามี เขาเรียกอะไรมี progress ที่ดีมากในเรื่องของความเข้าใจเรื่องของawareness ของ LGBT อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็LGBT ก็ได้รับการยอมรับในทางสังคมค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถ โชว์ความสามารถของพวกเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะแต่ว่า all in all แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วก็ มาช่วยกัน เป็นส่วนหนึ่งอะแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือในประเทศต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากค่ะ
ตัวแล้วส่งพี่ปอยถึงฝั่งฝันนะครับคุณจ๋า
ก็ ภูมิใจใช้คำว่าภูมิใจดีกว่าเพราะว่าเขาก็เหมือนน้องเราคนนึงอ่ะ แต่ว่าในความ ผูกพันนั้นนะเราอธิบายไม่ได้ว่ามันก็เหมือนกับทุกคนแหละที่เราก็ช่วยกัน grooming กันมาคนเรามันก็มีเด็กแล้วก็ค่อยๆเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ รู้ว่าวิถีชีวิตที่เราจะต้องดำเนินอ่ะสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดเราอยากได้คนแบบเนี้ยเยอะๆเลยแต่ว่าของเด็กๆทุกคนที่มาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สามารถที่จะแบบ เหมือนเป็น inspiration ให้คนอื่นเป็นไอดอลให้คนอื่นแล้วในทางที่ถูกต้องด้วยนะแล้วซึ่งเราก็แบบ happy ใช่
สุดท้ายแล้วค่ะคุณจ๋าค่ะคนมองว่าองค์กรทิฟฟานี่มิสทิฟฟานี่มิสอินเตอร์เนี่ย
ค่ะค่ะ
เป็นแห่งความเท่าเทียมของ LGBTQ อยากให้คุณจ๋าฝากอะไรนิดนึง
ค่ะ ก็จ๋าก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนน่ะเปิดใจกว้างแล้วก็เห็นในสิ่งที่เราทำมาว่ามันแบบ แต่คือจ๋ามีความตั้งใจว่าเราต้องทำอะไรที่เหมาะสมแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบคนทุกคนแบบให้โอกาสเราจะทำอะไรก็ตามแบบ อย่างแบบทำแฟชั่นโชว์หรือจะทำอะไรที่แบบบางคนก็บอกโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกจะไปอยู่ในอุทยานได้ยังไงอะไรเงี้ย จ๋าก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันถูกกำหนดมาแล้วว่าสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำให้มันดีที่สุดอะ ทุกคนก็ช่วยเหลือทุกคนก็เห็นใจเพราะฉะนั้นจ๋าคิดว่า สิ่งที่จ๋าเดินอยู่เนี่ยแล้วจ๋าก็พยายามเดินในทางที่ถูกอะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา สบายแล้วก็ทำให้เรา success ได้เพราะฉะนั้นจ๋าก็อยากจะบอกทุกคนว่า มันไม่มีอะไรที่ยากเกินไปถ้าสมมติวันนี้เราจะขอเรื่องเรียกร้องเรื่องสิทธิ์หรือเรื่องอะไรอ่ะเรารีบทำเพราะว่าตอนนี้ เหมือนฟ้าสว่างแล้วก็มีคนเข้าใจเราเยอะดูสิพาเลทเนี่ยมีกันทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเขาเริ่มที่จะเห็นว่าเราเป็นสิ่งที่เราจะต้อง happy ก่อนสังคมถ้าสมควรมี คนส่วนน้อยที่ยังไม่ happy อยู่เราก็จะควรจะต้องทำให้มันดีไม่ happy แต่สิ่งที่อยากทำนะ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนที่แบบ ทำอะไรเพื่อสังคมอะไรเริ่มต้นน่ะเราก็ทำเพื่อลูกน้องเราก่อนเพราะว่าลูกน้องเราเป็น LGBT แล้วเราเข้าใจเพราะฉะนั้นน่ะ จ๋าก็มีโอกาสที่ได้ต่อยอดแต่ถ้าสมมติเป็นคนอื่นจ๋าก็คิดว่ามันก็ต้องเป็นแต่ละเวของแต่ละคนว่า เรามีใจเปิดรับหรือยังเราคิดว่าเราจะช่วยได้ยังไงเราจะสอนลูกหลานเรายังไงถ้าเราเป็นคนแบบสเตรทเราจะสอนไงให้ทุกคนใจกว้างกับ ลูกหลาน LGBTQ หรือ สั่งสอนกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะอยู่ในความแตกต่างให้ได้แล้วในอนาคตเราต้องอยู่กับความแตกต่างและต้องอยู่ให้ได้ดีด้วย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณจ่าย insert ก่อนเนาะ
ได้ค่ะ